สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันพุธที่ แปด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมก็เป็นจะไม่สารนะครับ จากบริษัท AIRA นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพบรรยากาศตลาดเองเนี่ยเราไปอัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับ เช้านี้เองเนี่ยมันจะไม่ได้ดูสดใสมากมายอะไรเท่าไหร่นักนะ ก็จะเป็นลักษณะเขียวสลับแดง แม้เมื่อคืนนี้ตัวดาวโจนส์เองก็จะสามารถที่จะยืนได้แดนในแดนบวก แต่การเคลื่อนไหวยังอยู่ในกรอบที่ผมว่า ยังแคบๆนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการพักตัวหลังจากที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างเยอะละ NASDAQ ก็เรียกว่าดึงตัวบวกได้ดีนะครับ ยังปรับตัวบวกบวกขึ้นต่อนะครับ แต่ตอนนี้เองสิ่งที่ตลาดเผชิญอยู่คือเรื่องของมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านะครับ แล้วก็ช่วงนี้เองเรียกว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะตลาดยังรอดูในเรื่องของอ่าเฟดนะครับ ก็จะมีการกล่าวถ้อยแถลง ซึ่งวันนี้นะครับ คืนนี้คุณเจอโรม พาวเวลก็จะพูดประมาณช่วงสามทุ่ม ก็จะรอดูว่าคุณเจอจะมีน้ำหนักหรือมีการให้สัญญาณอย่างไรบ้าง แต่ประเด็นนี้คือผมเรียนอย่างนี้ว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จริงๆคุณเจอโรม พาวเวลก็อาจจะไม่พูดอะไรเหมือนกันนะ เพราะมันไม่เป็นงานที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวของเศรษฐกิจโดยตรง นะครับ ก็อาจจะพูดในเชิงนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่ได้มีการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามันก็เลยเป็นเรื่องของการหยิบยกนะครับ เอาข่าวเอาประเด็นอะไรเข้ามา แล้วก็ให้มีแรงขายเข้ามาโผล่ขึ้นมาบ้าง นะครับ แต่คีย์หนึ่งที่เราติดตามเลยคือเรื่องของตัวของ bond yield นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย bond yield มันมันพยายามที่มันจะดีดตัวขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังอ่อนกำลังนะ เพราะมันขึ้นมากไม่ได้แล้วนะครับ ตลาดเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะเริ่มไม่ขึ้น แต่โอกาสที่มันจะกระตุกขึ้นไปแถบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ จังหวะที่มันขึ้นไปเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงก็จะดูไม่ดีนะครับ สินทรัพย์ปลอดภัย อ่าก็อาจจะเริ่ม ดูดีมากขึ้นนะครับ ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลบลบลงมาอีกรอบเนี่ย อันนี้จะเปิด upside ตลาดหุ้นไทยได้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มันเริ่มทรงๆแล้ว เริ่มไปไหนไม่ค่อยได้ ก็ต้องรอดูตรงประเด็นตรงส่วนตรงนี้นะครับ แต่เมื่อวานนี้ตัวเลขหนึ่งที่แอบจะดูไม่ดีเลยคือตัวเลขจีนนะครับ ภาพรวมของตัวเลขจีนเนี่ย ตัวเลขอ่าส่งออกจีนเนี่ยนำเข้าดีกว่าคาดนิดนึง แต่ส่งออกเนี่ยเรียกว่าแย่ ได้เรื่องเลยฮะ ก็คือปรับลดลงหดตัวต่อเนื่องนะครับ ตัวเลขส่งออกเดือนตุลาอยู่ที่ลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year เรียกว่าค่อนข้างที่จะแย่อยู่เหมือนกันสำหรับเศรษฐกิจจีน ฉะนั้นหุ้นที่มันอ้างอิงจีนหลายๆตัวเองเนี่ย มันเลยเหมือนกับว่า อ่า ก็เลยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้แม้กระทั่ง ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาปรับประมาณการเนี่ยผมว่ายังดูไม่ค่อยดีเลย นะครับอีก product หนึ่งนะครับที่โดนกับเรื่องจีนไปด้วยเต็มๆคือราคาน้ำมันนะครับ <coughs> ราคาสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า WTI เนี่ย ปรับลดลงไปเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราคุยกันก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ว่า เอ๊ะ ระวังราคาน้ำมันให้ดีนะนะครับ มันอาจจะปรับตัวลงมาหลุดโซนบริเวณสัก แปดสิบจุดสอง ตรงนี้ ซึ่งเป็นโลนะ นะครับ เมื่อวานก็ปรับตัวลงมาหลุดเลยนะครับ ปรับตัวลงมาหลุดเลย แล้วก็ลงมาที่กรอบพอดี ประเด็นก็คือว่าวันนี้ ว่าถ้าท่านจะขายตัวอย่าง ราคาไอ้หุ้นพลังงานเนี่ย มันจะแอบไม่ทันแล้ว นะครับ เพราะว่าจริงๆมันจะขายมันต้องขายตั้งแต่เมื่อวาน มันต้องดูแล้วว่ามันจะเสี่ยงจะหลุด แล้วหลุดปุ๊บมันต้องขาย แต่ประเด็นคือมันก็ลงไปช่วงตอนกลางคืน ฉะนั้นเนี่ยมันขายไม่ทัน แล้วจุดนี้จริงๆก็มีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ฉะนั้นการขายหุ้นในกลุ่มพลังงานออกมาเนี่ยวันนี้นะถ้าน้ำมันอยู่ในทรงนี้แน่นอนว่าหุ้นน้ำมันเนี่ยเปิดลงมาน่าจะถ่วงตลาดเลยตั้งแต่แรก แต่ถ่วงแล้วจะดีดกลับขึ้นได้ไหมนั้นอีกรอบนึง ฉะนั้นถ้าใครติดอยู่ผมว่าผมก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ให้แบบไปขายตอนที่มันราคาเปิดเลยที่มันร่วงมา แต่จุดหนึ่งที่ขายได้คือรอจังหวะดีดตัว ซึ่งตัวหลักๆเลยของหุ้นในกลุ่มพลังงานที่วันนี้อาจจะถ่วงตลาดได้คือตัวปตท.สผ. ก็มีโอกาสในการที่จะหลุด บริเวณหนึ่งพัน อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาทตรงนี้มีโอกาสในการหลุดได้ ซึ่งก็ดูไม่ดีนะ แต่ถ้าดูใน time frame ที่เป็น weekly ด้วยจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะตัด signal ลง ฉะนั้นเนี่ยระยะกลางดูไม่ดี แต่เวลาจะขายที่เนี่ยผมแนะนำว่าให้มันเด้งนิดนึงแล้วค่อยขายนะครับ หรือเวลาถ้าเขาลงมาแรงเกินไปนะ สมมุติวันนี้เปิดลงมาเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วยืนไหว อันนี้มีจังหวะในการเด้งหรือ rebound ได้บ้าง ซึ่งการ rebound ก็เป็นแค่การเล่น rebound นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงาน นะครับ รอให้มันเด้งแล้วค่อยขายนะครับ มันน่าจะมีจังหวะของการเด้งได้บ้างนะครับ หรือลงมาแรงเกินไปนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าแรงเกินไปตรงไหน แรงเกินไปมีตรงไหนบ้าง ตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นี่แรงเกินไปแรงเวอร์เลย หรือถ้าลงมาแบบนี้ เล่นเด้งได้เหมือนกันสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงาน ฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานเน้นรอเด้งครับ อย่าไปเปิดแล้วขายแบบนั้น อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลา เพราะว่าเราต้องดูกันมาก่อนแล้วนะครับ ว่ามันจะหลุดนะครับ หลักๆเองได้เรื่องของจีนด้วย แล้วก็เรื่องของการปรับลดน้ำหนักนะครับ ของตะวันออกกลางนะ ซาจะเริ่มซาลงไปไม่ได้มีอะไรมาก นะครับ จีนจริงมีอาการออกรายงานมาด้วยว่าตัวของโรงกลั่นน้ำมันจีนจะเริ่มลดปริมาณการกลั่นลงนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจจีนมาตัวเลขค่อนข้างแย่ ฉะนั้นน้ำมันเองเนี่ยมันก็เรียกว่าแอบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนปัจจัยภายในประเทศเราไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะครับ คือ เงียบหายไปหมด ประชุมครม.ว่าก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น หลักๆคือรอในเรื่องของวันที่สิบนั่นแหละนะครับ ว่านโยบาย Digital Wallet จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้น กู้ไหมนะครับ เอางบจากไหนนะครับ งบขาดดุลเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะได้เห็นกันชัดเจน ต่างชาติเองก็ยังไม่เข้าเนาะ นะครับ ยังไม่เข้าเลยหวังว่าจะเข้ายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ก็จะมีเข้าตราสารหนี้บ้างอะไรบ้างปะปายนะครับ หุ้นแนะนำผมว่ายังอยู่เหมือนในตัวเดิมครับ ทักทายทุกท่านก่อน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณอาร์ต สวัสดีคุณแมนนะครับ สวัสดีคุณป่านนะครับ คือช่วงนี้มีคำถามก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ในช่วงต้นรายการนะครับ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปหุ้นก่อนนึงนะครับ มาตอบคำถามให้ เดี๋ยวกลับมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ สวัสดีพี่พี่ Marketing ใน Microsoft Teams ด้วยนะครับ ตัวของภาพตลาดเนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สอง อ่า ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็ย่อลงมา เป็นคือตรงเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ตรงเนี้ยนี่ก็เป็นแนวรับนะ นะครับ ถ้ามันยืนแข็งๆได้ตรงเนี้ย แล้วมันเด้งกลับได้ก็เป็นสัญญาณที่ดี แต่ก็เสี่ยงหลุดแหละ แนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งคือ หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งผมมองว่าน่าจะยังยืนไหว ฉะนั้นก็ยังกลยุทธ์เดิมก็คือการอ่อนตัวลงมาแถบๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย ยังเป็นโอกาสในการเข้าเก็บหุ้นก่อน แล้วถ้ามันหลุดเนี่ยเราค่อยๆคัดว่ากันไปตามระเบียบ แต่ตอนนี้ย่อลงมาเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หรือสัญญาณในเชิงเทคนิคเนี่ยมันยังให้เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวหรือการ rebound ฉะนั้นก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อ ผู้แนะนำวันนี้เราวนกลับมาที่ตัวโรจนะนะโรจนะขึ้นไปแล้วแล้วก็ย่อลงมา การย่อลงมาใน step ตรงนี้เนี่ยนะครับผมว่าลงมามันเป็นโอกาสในการเก็บนะแนวรับก็นี่เลยตั้งแต่บริเวณแปดอ่า ห้าจุดแปด เนี่ยนะครับถึง ห้าจุดห้า ตรงเนี้ยมันทยอยเก็บได้หมดเลย เพราะว่าโอกาสในการที่จะลงมาทำ low ใหม่ตรงนี้มันค่อนข้างยาก แล้วก็หลุด low ตรงนี้เราก็ cut ทิ้งครับลุ้นฟื้นตัวขึ้นมาที่โซนด้านบนนะครับผลประกอบการเนี่ยเรามองว่ามันก็ยังไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องของไอ้นิคมเนี่ยนะครับธุรกิจนิคมอ่ะมันจะแบบโอ้ยเผลอๆทำ new high นะผมว่าเผลอๆทำ new high นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะดีดหรือปรับตัวขึ้นไปนะครับแถบๆก่อนตอนที่เขาเล่นไปในช่วงแรกนะครับเรื่องค่าฟงค่าไฟฟ้าเองจริงๆก็เริ่มผมว่าไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นด้วยคือมันรับไปแล้วประเด็นมันรับไปแล้วฉะนั้นก็มีโอกาสในการดีดตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับพวกที่รับอีกพวก ซี บี จี พวกอะไรเนี่ย ซี บี จี เมื่อวานเราเตือนไปแล้วนิดนึงว่าเขาน่าจะติดแนวต้านนะครับน่าจะติดแนวต้านซึ่งก็โอเคติดเป็นที่เรียบร้อยก็มีจังหวะในการย่อบ้างแต่ ซี บี จี จะเข้าสู่ภาพของการพักฐานย่อตัวแนวรับสำคัญอยู่ที่โซนเป็นเจ็ดสิบเอ็ดบาทแถบๆนั้นนะครับนี่ไอ้ตรงเส้นนี้เจ็ดสิบเอ็ดบาทบวกลบตรงนี้นะก็เป็นจังหวะของการย่อรับนะนะครับเป็นจังหวะของการย่อรับเหมือนกัน โอ เอส พี โอ เอส พี ก็ย่อลงมานี่ก็เป็นจังหวะของการย่อรับครับแนวรับอยู่ที่เรนจ์ยี่สิบหกจุดห้าก็ขึ้นไปตามกรอบแล้วก็ต้องมีจังหวะของการย่อบ้างเนาะเนี่ยก็ย่อลงมาตามเส้นสีขาวตรงนี้นะก็รับได้ครับพอเริ่มเบรกมาทุกแนวแล้วนั้นการย่อมาก็เป็นโอกาสการเข้าเก็บเข้าสะสมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวอ่ะไปอัปเดตกลยุทธ์ตัว ที เอฟ อี ซี กันก่อนนิดนึงนะครับตัว ที เอฟ อี ซี ครับ เอส ห้าสิบ เรายังมองเหมือนเดิมก็คือว่าย่อลงมาเป็นโอกาสในการเข้ารับนะครับ เข้าเปิดสถานะ long โดยแนวรับเรามองที่บริเวณ แปด หก เก้า แปด หก แปด แถบบริเวณนั้น คือลงมาเนี่ยผมว่าต้องมีไว้สักไม้หนึ่งนะครับ รับได้นะครับ แล้วก็ลงมาอีกนะครับ แปดหกสาม ตรงนี้ก็รับได้นะครับ จุดในการ stop loss มันยังอยู่ที่เดิมนะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน ก็คือมันขึ้นในกรอบตรงนี้ครับ เนี่ยมันขึ้นมาในกรอบตรงนี้ นะถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น ชาร์ตที่เป็นลายนะ นะเขาก็เหวี่ยงในกรอบขาขึ้นฉะนั้นมันจะอ่อนลงมา มันมีโอกาสอ่อนมาได้อยู่แล้วนะครับ แปดหกสาม ตรงนี้เป็นโอกาสในการเข้าเก็บเข้ารับ และจุด stop loss ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือราคาปิดนะครับที่ แปดห้าห้า ฉะนั้นการย่อลงมาเป็นโอกาสในการเปิด long เราไม่ short นะฮะ เราเน้นตามเทรนด์นะครับ ส่วนตัวของทองคำไปเป็นไปตามคาดเลย เมื่อวานเราแนะนำ short นะฮะ เราก็ลงมาตามกรอบของเราพอดีในโซนด้านล่างนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลงมาแล้วมีจังหวะในการเด้งกลับ เด้งกลับทำไงก็มันจะมีเด้งบ้าง เมื่อเด้งขึ้นไปก็ short อย่างเดียว นะครับ พอสัญญาณ confirm หมดทุกอย่างแล้วในการ short แต่มันจะมีจังหวะในการเด้ง เราก็เล่นเป็น step step ไปครับ step แรกก็เล่นถึง หนึ่งเก้าแปดห้า step ต่อไปก็เล่นถึง สองพัน นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะการเด้ง short ส่วนคนมีของแล้วจุด stop loss ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ก็คือราคาปิดนะครับที่ เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสาม บวกลบแถบๆนั้น ถ้าราคาปิดทะลุขึ้นเหนือ เราเลิกเล่นฝั่ง short นะครับ ตัวของค่าเงินบาทกันบ้างนะค่าเงินบาทยังอยู่ในฝั่ง short อยู่ ใครใครปิดไปแล้วก็ปิดแต่ขึ้นมาเนี่ย สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า สามสิบหก ก็ต้องเปิด short ใหม่นะ เน้นฝั่ง short ยังมีความได้เปรียบมากกว่า และเป็นจังหวะในการไหลเข้า อ่า เป็นจังหวะในการไหลลงมาอยู่นะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาท ค่าเงินยูโร ค่ายูโรก็ย่อลงมา เราเน้นไป add ฝั่ง long นะครับ เป็นการย่อ long แนวรับอยู่ที่บริเวณ หกห้าสี่ นะครับ เมื่อวานกระตุกหลุดลงมานิดนึงนะวันนี้ก็ยัง long อยู่นะครับ หกห้าสี่ รับได้ ดีดขึ้นไปในโซนด้านบนนะครับ เจ็ดห้าสอง ถึงโซนบริเวณสัก อ่า แปด แปดหกศูนย์ นะครับ ชัดๆนะ ส่วนค่าเงินเยนรอแป๊บหนึ่ง ยังไม่ทำอะไรนะ ใจเย็นๆ รอบนี้เรารอก่อนนะ ค่าเงินเยนรอให้ทำไฮใหม่ไม่สำเร็จนะ เราก็จะเปิดสถานะ short ทันทีทันใดนะครับ โอเค ดูคำถาม คำถามหุ้นกันนิดนึงนะครับ สวัสดิ์ซื้อได้ไหม ผมว่า อย่าเลยครับ ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของสวัสดิ์ คือราคาเขาเนี่ย คือมันก็แอบน่ากลัวนะ นะครับ เนี่ยมันก็อยู่ในแบบ คือขึ้นมาชิดเส้นขาลง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะติดไง ครับ มันจะติดก่อน แล้วมันจะมีโอกาสในการย่อลงมา ถ้าจะซื้อผมว่ารอจังหวะย่อตัวลงมาแล้วพิจารณาสองแนว แนวแรกคือ สี่สิบสี่ บาทนะครับ เพราะมันยืนไหวไหม แนวที่สองคือโซนเป็น สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสี่ บาทยืนไม่ไหว มันจะลงมาอีกที สี่สิบเอ็ด บาท ถ้า สี่สิบเอ็ด บาทเริ่มดึงตัวกลับเนี่ยมันเริ่มน่าซื้อ แต่กว่าที่มันจะดูดีเลยนะ ตัวเนี้ยมันต้องเบรกในเส้นนี้ให้ได้ก่อน มันจะทำท่าไหนก็ได้นะครับ ยก low เสร็จแล้วเบรกเนี่ยอันนี้จะดูดี แต่ถ้ามาปัจจุบันเนี่ยราคานี้ผมว่าไม่เอา รอดูดีกว่านะครับ เพราะว่าติดนะเห็นแล้วติดนะครับ เห็นแล้วว่าติดชัดเจนเลย แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ เนี่ยมันยังไม่ผ่านเป็นแท่งแดงลงมา ถ้าจะซื้ออีกทีก็ต้องรอเบรกไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ Next ดูดีขึ้นนะครับ Next ดูดีขึ้น มีโอกาสในการที่แบบจะฟื้นตัวมาได้บ้าง ตามกรอบของเขาก็อยู่ในกรอบประมาณเชิง sideway down แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย next เองเนี่ยเขาอยู่ในกรอบ sideway down แล้วลงมาที่กรอบด้านล่างแล้วไอ้ตรงนี้ก็มีจังหวะของการเบรกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมว่ารับได้นะนะครับ แนวรับอยู่ที่โซน เก้าจุดเจ็ด นะครับ แต่ตั้ง stop loss ให้ดี ถ้าหลุด เก้าจุดเจ็ด ก็ต้อง cut ไปก่อน แล้วมันอาจจะไหลลงมาที่ low เดิมนี้นะครับ เก้าจุดเจ็ด เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ลุ้นขึ้นมาแนวต้านแรก สิบเอ็ด บาท แนวต้านไกลๆเลย สิบสี่ บาท ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามันขึ้นถึง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะเอาไหม สวัสดีคุณปัทมนด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในย้ำกลยุทธ์นิดหนึ่งตัวสำหรับตัวของเซตเรายังมองว่าจะเป็นจังหวะของการย่อรับนะครับ แนวรับสำคัญเราอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีจังหวะของการที่ยืนไหวอยู่นะครับสำหรับตัวของเซตนะครับ ตัวของ ที เอฟ เอ็กซ์ เราเน้นฝั่ง long เช่นเดียวกันย่อลงมา แปด หก แปด แปด หก สาม เป็นจังหวะในการ long นะครับ ราคาปิดที่ แปดห้าห้า อันนี้เป็นจุดในการ stop loss นะครับ ใช้ราคาปิดนะนะครับ ตัวค่าเงินบาทยังอยู่ในฝั่งของขา short อยู่นะครับก็คือฝั่งแข็งค่านะครับ แล้วก็ตัวของทองคำอยู่ในฝั่งขา short นะ แต่วันนี้เน้นเป็นจังหวะของการเด้ง short นะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าเงินเยนรอพิจารณา ส่วนอ่าคุณอธิภาถามปตทสผวันนี้น่าจะเปิดลงมาแต่ไม่แนะนำให้ขายตอนราคาเปิดแนะนำให้เด้งขึ้นมาก่อนแล้วค่อยขายนะครับ เพราะมีโอกาสในการเด้งได้เหมือนกันนะครับ เมื่อวานเราเตือนกันไปแล้วว่าน้ำมันน่าจะมีโอกาสในการหลุด แปดสิบ เหรียญเนาะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ประเด็นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่าพบกันอีกครั้งหนึ่งพอดีผมจะมีลานะครับ ขออนุญาตนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ จะลาพักร้อนนะครับ รักษาตัวรักษาสายตานิดหนึ่งช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็อีกสัปดาห์หน้านู้นเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ